สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
พิรดา
ค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำฟ้าจันทวงศ์เป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 จากมหาวิทยาลัยราชธานีวิทยาเขตอุดรธานีนะคะ ดิฉันมาฝึกปฏิบัติงานที่หอผู้ป่วยหญิง ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม ถึงวันที่ 22 มกราคม 2568 นะคะ ซึ่งดิฉันนะคะได้รับมอบหมายในการพูดคุยสนทนาบำบัดกับคุณนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงพุธ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา30 นาที เป็นเวลา 30 นาทีนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราพูดกันนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณพิรดาเองนะคะ คุณพิรดาสะดวกที่จะพูดคุยกับดิฉันไหมคะ
สะดวกค่ะ
ค่ะ คุณพิรดาคะ ทราบไหมคะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะ
วันนี้วันที่ 7 มกราคม 2568 นะคะ แล้วคุณพิรดาทราบไหมคะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมศรีนครินทร์
ตอนนี้คุณพิรดาอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณพิรดาเป็นยังไงบ้างคะ นอนหลับไหมคะ
ก็ปกติค่ะ
ปกติในที่นี้หมายถึงอะไรคะ
ก็นอนหลับค่ะ
ค่ะ คุณพิรดามีเรื่องไม่สบายใจกังวลใจอยากเล่าให้ดิฉันฟังไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ ดูเหมือนว่าวันนี้คุณพิรดาจะยังไม่พร้อม ไว้เรามาพูดคุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา30 นาทีที่นี่ที่เดิมนะคะ ขอบคุณคุณพิรดาที่สละเวลาในการพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพีรดา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราคุยเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ คุณพีรดาจำดิฉันได้ไหมคะ
ก็จำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวน้ำฟ้าจันทวงศ์เป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชธานีวิทยาเขตอุดรธานีนะคะ วันนี้ดูคุณพิรดาสีหน้าไม่สดชื่นเลยนะคะ คุณพิรดามีอะไรจะเล่าให้ดิฉันฟังไหมคะ
ก็ไม่มีเฉยๆนะ
คุณพิรดาบอกว่ารู้สึกเฉยๆ ความรู้สึกเฉยๆนี่ คุณพิรดาเล่าให้ดิฉันฟังได้ไหมคะว่าเป็นความรู้สึกแบบไหน คุณพิรดานอนหลับพักผ่อนได้ไหมคะ
ก็นอนไม่ค่อยหลับน้าทำไสยศาสตร์ใส่พี่ดูสิหน้าพี่ดำเหมือนถ่านเลยเนี่ย
คุณพิรดาบอกว่านอนไม่หลับ เพราะว่าน้าทำไสยศาสตร์ใส่ทำให้หน้าดำดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
ใช่
ค่ะ ตอนนี้ที่ดิฉันสังเกตนะคะ สีหน้าใบหน้าของคุณพิรดาไม่มีรอยดำไม่มีรอยแผลอะไรนะคะ
น้องมองไม่เห็นหรอกน้องไม่มีร่างทรงเหมือนพี่
ค่ะ จากที่ดิฉันสังเกตก็ยังไม่เห็นนะคะ เมื่อเช้านี้ที่คุณพิรดาอาบน้ำส่องกระจกดูคุณพิรดายังเห็นอยู่ไหมคะ
พี่อาบน้ำไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันเปียกถ้าพี่ถอดเสื้อผ้าออกมันก็จะโป๊ะพี่ไม่อยากอาบ
ในเรื่องของการอาบน้ำคุณพิรดาสามารถอาบน้ำได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ สามารถเข้าไปถอดเสื้อผ้าในห้องน้ำได้นะคะ ก็จะไม่โป๊ในเรื่องของเสื้อผ้าคุณพิรดาไม่ต้องกังวลนะคะ ทางโรงพยาบาลของเรามีเสื้อผ้าสำหรับคุณพิรดาค่ะ ค่ะ แล้วก็เรื่องที่คุณพิรดาบอกว่านอนไม่หลับเป็นปัญหาที่น่าสนใจนะคะ เรามาพูดคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ ตอนที่คุณพิรดานอนไม่หลับ คุณพิรดาทำยังไงคะ
พี่ก็ไปแจ้งพยาบาลเขาก็ให้ยามากินแต่พี่ก็ไม่อยากขอบ่อยหรอกกินยาเยอะมันไม่ดี
ค่ะ นอกจากขอยาจากพยาบาลแล้วนักศึกษาขออนุญาตแนะนำวิธีที่จะช่วยในการนอนหลับนะคะ คุณพิรดาสามารถไหว้พระ นั่งสมาธิได้นะคะ ก็จะช่วยทำให้นอนหลับได้ดีค่ะ
ไม่มันนอนไม่หลับมันไม่ดี
ค่ะ การนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระก็จะทำให้เราผ่อนคลายนะคะ คุณพิรดาสามารถนำไปปรับใช้ได้ วิธีนี้อาจจะช่วยไม่มากก็น้อย หากอาการของคุณพิรดารุนแรงมากขึ้น นอนไม่หลับมากขึ้น สามารถแจ้งพยาบาลได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากเรื่องการนอนไม่หลับ คุณพิรดามีเรื่องอะไรไม่สบายใจที่จะเล่าให้ฟังอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ คุณพิรดาสามารถนำวิธีที่ดิฉันแนะนำไปปรับใช้ดูก่อนได้นะคะ และตอนนี้นะคะ ใกล้ครบเวลาที่เรากำหนดแล้ว คุณพิรดาพอจะสรุปให้ดิฉันฟังได้ไหมคะ ว่าวันนี้เราพูดกันเรื่องอะไรบ้าง
ก็เรื่องที่พี่นอนไม่หลับและน้องก็แนะนำให้พี่ไป นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะ วันนี้นะคะเราพูดคุยถึงเรื่องที่คุณพิรดากังวลทำให้นอนไม่หลับ แล้วก็ดิฉันได้แนะนำในการนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน หากอาการนอนไม่หลับรุนแรงมากขึ้น ดิฉันแนะนำให้แจ้งพยาบาลนะคะ และเราก็พูดคุยกันเรื่องการอาบน้ำของคุณพิรดา คุณพิรดาสามารถอาบน้ำได้ตามปกตินะคะ เสื้อผ้าทางโรงพยาบาลได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะก็ครบเวลาที่เรากำหนดกันไว้แล้ว ดิฉันขอขอบคุณคุณพิรดาที่สละเวลาในการพูดคุยกับดิฉันในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณพิรดา
สวัสดีค่ะ
เราพูดคุยสนทนาบำบัดกันเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะ และสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่ดิฉันได้ฝึกปฏิบัติงาน และได้พูดคุยกับคุณพิรดานะคะ
จริงเหรอทำไมเวลาผ่านไปเร็วจังเลย
ค่ะ ถ้าคุณพิรดามีเรื่องไม่สบายใจกังวลใจอะไรเล่าให้ดิฉันฟังได้นะคะ แต่ถ้าหากคุณพิรดามีเรื่องกังวลใจไม่สบายใจ ขณะที่ดิฉันสิ้นสุดการปฏิบัติงานแล้ว สามารถปรึกษาพยาบาลได้ทุกท่านนะคะ
ค่ะตอนนี้พี่ก็นอนหลับได้เยอะแล้วนะก็วันก่อนพี่ไปรักษาด้วยไฟฟ้ามาพยาบาลบอกว่าพี่ก็อาการดีขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้คุณพิรดานอนหลับพักผ่อนได้ อาการดีขึ้น ดิฉันก็ดีใจด้วยค่ะ ดิฉันขอชื่นชมคุณพิรดาที่นำคำแนะนำของดิฉันมาปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมนะคะ ถ้าหากคุณพิรดาได้กลับบ้าน คุณพิรดาวางแผนไว้ว่าจะทำอะไรคะ
เออพี่ก็ว่าพี่จะกลับไปเสิร์ฟอาหารช่วยร้านที่บ้านพี่น่ะ
แล้วคุณพิรดาจะดูแลตนเองยังไงคะ
พี่ก็จะกินยาให้ครบตามหมอสั่งแต่ว่าพี่จะให้พี่สาวพี่เป็นคนจัดยาให้นะพี่กลัวลืมเดี๋ยวอาการพี่กำเริบนะ
ค่ะ ดีมากค่ะ เป็นความคิดที่ดีมาก คุณสามารถให้ญาติเป็นผู้จัดยาให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้รับยาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะใกล้เวลาที่เรากำหนดกันไว้แล้วนะคะ คุณพิรดาช่วยสรุปให้ดิฉันฟังได้ไหมคะว่าวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องอะไรบ้าง
ก็เรื่องที่พี่จะกลับบ้านแล้วพี่จะดูแลตัวเองอย่างไรแล้วก็พี่จะกลับไปทำอะไรที่บ้านน่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ดิฉันขอขอบคุณคุณพิรดาที่สละเวลา และให้ความร่วมมือในการพูดคุยสนทนาในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิรดา
สวัสดีค่ะน้องน้ำฟ้า
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ดิฉันได้มาปฏิบัติงานและพูดคุยสนทนากับคุณพิรดานะคะ
ค่ะดิฉันจำได้ค่ะ
วันนี้คุณพิรดาสีหน้าสดชื่นขึ้นเลยนะคะ
ค่ะคุณหมอบอกว่าพี่จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ
ค่ะ ดิฉันยินดีด้วยนะคะ ดิฉันขอแนะนำการกลับบ้านในครั้งนี้ขอให้คุณพิรดารับประทานยาอย่างสม่ำเสมอนะคะ หากมีเรื่องกังวลใจไม่สบายใจ สามารถหาวิธีผ่อนคลาย เช่น สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ หรือพูดคุยกับคนในครอบครัวได้นะคะ
พี่ขอบคุณน้องนักศึกษามากนะคะที่มาคุยเป็นเพื่อนพี่พี่จะนำคำแนะนำที่น้องให้พี่กลับไปใช้ที่บ้านค่ะ
ค่ะ ดิฉันก็ขอขอบคุณคุณพิรดาที่ให้ความร่วมมือตลอดในการสนทนาบำบัดทั้ง 3 สัปดาห์นะคะ
ค่ะขอบคุณมันเช่นกันนะคะ
ค่ะ ดิฉันขอขอบคุณคุณพิรดาที่ให้ความร่วมมือในการพูดคุยสนทนาบำบัดทั้ง 3 สัปดาห์นะคะ และดิฉันขอเป็นกำลังใจขอให้อาการของคุณพิรดาดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณพิรดาไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ดิฉันฟังอีก ดิฉันขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ